ฆ่าฟอร์เรนไปก่อน
เจ็บนะมันเจ็บนะกบเจ็บมากกบเจ็บมาก
ฟลเรนแตกฟลเรนแตกฟลเรน
รอสวนได้นะรอสวนได้เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยเจมาหน่อย
อ่ะ
นี่ไงฉีดก่อนตาย
เขาเรียกว่าไป last shot มาแล้วมา last shot แล้ว คน
ตายหมด
ดูดีแน่นอน
ตาย
กูมอง
ก็อย่างที่โน่บอกไงว่าปัญหาพอเรามามองภาพรวมของโน่ที่โน่บอกอะโน่ว่าภาพรวมยังไงก็คือใครละลายแนวหน้าได้ก่อนคือชนะแต่ก็ต้องมาดูกันไงว่าฝั่งไหนอะจะละลายก่อนกันไง
อืม อืม
เข้าใจปะ แต่มันกลายเป็นฝ่ายเราละลายก่อนตลอดไงมันเลยไม่เคยชนะใคร
เอออย่างไฟท้าย อย่างไฟท้ายเมื่อกี้กูอะไปเล่นข้างหลังเว้ยแต่เล่นได้แป๊บเดียวอย่างงี้เหี้ยไม่ไหว
ใช่ ไม่คือโน่อยากรู้ว่า fighter เจออะไรเยน่าดิไอเจอ fighter เจอไอไฮเตะดีๆไงโน่นึกไม่ออกอ่ะ
เอ่อเอมิลี่เอมิลี่เอมิลี่
คือถ้าแบน ถ้าแบนได้สอง phase อะโน่แบนไฮเตะ
อืม
phase สองแน่เว้ยเวลาที่จะเล่น carry ป่าเพราะว่าไฮเตะมันเป็น carry ที่สามารถชนะ fighter ได้ง่ายอ่ะ
มึงเลือกอะไรก็ได้นะ มึงอย่าเลือกแพนด้าให้ลิมิก
<laughs> ทำไมวะ
<laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้คลิปเลยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งขัดกันดิทำคลิปไงอย่างเงี้ยแหละ ต้องเล่นเวอร์เข้าไว้ ตายเวอร์
แล้วกู
เฮ้ยเราเจอ
ถามเนาะ
ไอโน่เล่นเฮ้ย
ที่พร้อมเพรียงนะเนี่ยที่เขาแบบ
โน่เล่นเอียงบน
อะไรนะ
FC อ่ะ
เอียงบนให้หน่อยโน่
เออรู้แล้วกูต้องเอียงอยู่แล้วเกมนี้มึงอยู่บนอ่ะ
อืม
สวยพี่โหสวยสวยสวย
กูไม่ได้เข้ามามุมก่อนไงนี่โดนคีบกูเล็งคีบด้วย
โอ้สุดยอดว่ะพี่โหมองเห็นอนาคตนี่ว่ะ
ไม่รู้อ่ะโอ้ ไม่รู้อะไรบ้างเลย
จบบนครับ
เฮ้ยมันจบบนจบบนจบบน
Carry on my ancestors' legacy.
น่าจะยากกว่าพี่โหแม่งถ้าโดนรวบไปนี่เจ๊งบงเลยนะ
ใช่กูไม่เอาอยู่แล้ว
เพนเวลสองน่ากลัวด้วย ปอนกูเอียงกูดูกบกับไอเพนอยู่ให้อยู่นะ
มันจะแท็กกลางปะ
น่าจะ
อุ้ยเผลอเก็บยาขอโทษพี่
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ด่าแทนแล้วเมื่อกี้
แท็กมาแท็กกลางแท็กกลาง มันฟาร์มเลส
ไอปอนกูมาอยู่ปอน
มันฟาร์มไปเลสแล้วนะมันฟาร์ม
สองสองสู้ได้
บนนะ
ไปเลสแล้วนะ
เฮ้ยมันรวบไปแล้วด้วยปอนอย่าเดินถอยมากเพื่อน
บนนะมันขึ้นไปบน3แล้วนะบน 3 เลย
โอเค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 รู้แล้วรู้แล้วเล่นเอ็ก
ป่าจบบนมากป่ามันจบไหนอ่ะ
จบเลสจบ
ใช่จบบน
บนบน
เลสจบเลส
ไม่แต่ยังไม่จบหรอกมันใกล้
สี่
เดี๋ยวนี้มันใกล้กลางเนี่ย
ใกล้มันยังเวลสามอยู่มันยังเวลสี่แล้วเนี่ยเพิ่งสี่
ไม่มี skill ไม่มี
ออกม้าฟาร์ม
314 นะ
skill
กบฟิก314 314ม้าระวังม้านะพี่อู๋
นะครับ
อืม
ให้เจเป็นคนเล่นกับพี่อู๋แล้วกันโน่เล่นกับปอนเอง
Family first.
เอาซ้ายเนี่ยน่ากลัว
ใช่
กบไม่อยู่นะปอน
กลับกลับ
เราคุมขวาไว้เดี๋ยวเอากอเล็กเดี๋ยวเอากอเล็ก
มาอยู่กลางนะอยู่กลางนะอยู่กลาง
นี่ท่านจับมือ
แล้ว
มาขึ้นมามาขึ้นมาโน่โน่
เฮ้ยป่ามันไปบนป่ามันไปบนผมเอามังกรเล็กนะ
เอาเร็วเลยมาเอ้ยกบมาบล็อกมาด้วยกบบล็อกมาด้วยปอนเพนขึ้นมาด้วย
อืม
ตอนดักขากลับให้มันกลับ ยากๆอ่ะ
I must carry on my ancestors' legacy.
ปั๊มฟอร์เรนได้นะโน่เล่นการบนได้เรื่อยๆเราเน้นฆ่าไม่ต้องเน้น
สวยชี้
กลางสี่กลางสี่กลางสี่
ป้อมก็ได้ เราเน้นฆ่าก็ได้นะยังไม่ต้องเน้นป้อมอ่ะอย่างที่รู้กันว่า6 นาทีไม่5 นาทีมันจะนี้ได้ฆ่าฟอร์เรนไปก่อน
เจ็บนะมันเจ็บนะกบเจ็บมากกบเจ็บมาก หลอด
ฟอเรนแตกฟอเรนแตกฟอเรนแตก
สวยสวยสวยมิกสวย
เล่นบนได้นะเล่นบนได้เล่นบนได้เอาไหม
Fight even started.
มาคัดโน่พี่อยู่กับโน่เอ้ยมันเข้าแล้ว
ยังไม่3 นาทีนี่หว่ายังไม่3 นาที
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเอามังกรก่อนแล้วกัน
ฟอเรนเข้ากลางฟอเรนเข้ากลาง
เฮ้ยกบรวบเฮ้ยกู
ไอ้เพนมาเพนมา
ที่จริงพี่อยู่น่าจะกลางโลกไวกว่านี้ว่ะ
Life is difficult.
ฟอร์เรนอยู่กลางนะฟอร์เรนไปเติมฟอร์เรนไป
เฮ้ยฟอเรนขึ้นบนขึ้นบนยาวเลย ไม่ยาวมันกลับมาแล้วเราฟ้องไงมันเลยกลับมา
กูไม่ได้คิดว่าจะเอาป้อมไงตอนแรก
ไม่แต่พี่อู๋เดินไปหน้าป้อมมาแล้วนะ ถ้าไม่ได้คิดจะเอาป้อมแล้วเมื่อกี้เราไปทำอะไรกันนะเมื่อกี้นี้ถูกปะล่ะ
ไม่คิดไปต่อเฉยๆ skill 1 skill 2
ก็ถ้างั้นเราลึกเกินไปแล้วถ้างั้นถ้าเราไม่ได้คิดจะเอาอะไรเลยอะเราลึกเกินไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฆ่าฟอเรนให้ไม่ต้องทะเลาะกัน
คือพี่อู๋เดินไปหน้าป้อมนกก็นึกว่าพี่อู๋จะกางโล่เดินไป skill แล้วเดินถอยเฉย
ไม่ขายไม่คิด
อุ้ยแม่ง เหลี่ยมเยอะรอดไปได้โอ้โหสวยมากเจแก้แค้นให้มิก
เออฟอร์เรน
มิกเล่นพลาดเองแหละเอ้ย ไปพุ่งตอนมันทิ่มพอดีกิโลนึงเลยห่างจากแม่ง
<chuckles>
ม้าอยู่ไหนวะ
กูบู
หาไม่เจอเหมือนกัน
น่าจะอยู่ปูน่าจะอยู่ปู
Sometimes a fight beats an argument.
อืม
ขึ้นบนขึ้นบน
เพนมาบนอ่ะ พอก่อนก็ได้ข้างบนยังไม่ต้องก็ได้มันถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้เราเสียเวลาฟรี
เขาอยู่บูเขาอยู่บู
โน่อยากให้เจพยายาม stop ฟอร์เรนอะเกมเนี้ยลอง
อืม
ฟอเรนโดนหนัก
ได้ครับ
ช่วงเนี้ย
มากเลยฟอเรนอะ
ฟอร์เรนเกือบตายแล้วเมื่อกี้
เอาหนักๆเลย
กอเล็กเกิดนะกอเล็กเกิด
Carry on my ancestors' legacy.
เพราะดูจากทรงแล้วทีมมันไม่มีใครซ้อนฟอร์เรนเลย กบหายนะกบหายนะระวังกบไอ้หมาน่าจะเอ้ยนี่กบอยู่นี่
นี่อยู่นี่นี่กบอยู่นี่กบอยู่นี่
ป่าน่าจะจบบนนะป่าน่าจะจบบนเพนเอียงอยู่เพนเอียงขวาอยู่
เดี๋ยวผมฟาร์มก่อนนะ
ป่าล่างป่าล่างป่าล่าง
โอ้ยยังโดนกบกลางว่ะ
มาติดแล้ว
โทษเลยมาอยู่
มันน่าจะตายด้วย
ตายตายป่ามตาย สวยจุกสวยจุกสวย
กลาง3 ตัวนะปอน
เสียออฟ
ไอ้ปอนไอ้โลมอยู่กลางโลมอยู่กลางกับเมดอยู่กลางอยู่หนึ่งหนึ่งกันตอนเนี้ย
กลาง3 ตัว ตายหนึ่ง
ฟอร์เรนมันเจ็บป่ะมิก
มึงอยู่หนึ่งหนึ่งไอ้เพนขึ้นบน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 
เจ็บเจ็บมั้งเจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บข่าวเท็จข่าวเท็จ
อืม อืมไม่เจ็บแล้ว
โอเค
ตอนแรกยังเจ็บอยู่เลย
แหละปั๊มฟอร์เรนไปเรื่อยๆฟอร์เรนไม่มีใครซ้อนเลยเกมอ่ะไม่มีใครซ้อนเลย
ได้แล้วแหละ นั่นแหละ
แดงมันเกิด กบ
เราต้องทำ combo สองผ่านกันแล้วมิก
มา
โอ้โหผักเดี๋ยวก็ติดกำแพงแล้วมั้งผักมิกอะต้องติดกำแพงอยู่แล้ว
เฮ้ยต่อกลางได้ปะ
ได้
เลยอีก5 นาทีแล้ว
But right now,
มีเว็บล่างให้เล่นด้วยนะเว็บล่างเต็มเลยนะ
เฮ้ยกบฟิก
รวบโดนรวบ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เฮ้ยตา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 ย
ป้อมป้อมป้อมโอเค
สวย 705กบฟิก705
เออ
ต่อเลยต่อเลย
มันไม่มีบูอะวอลพาด
คัด กันโน่พี่โอคัดกันโน่
ได้
Beats an argument.
ขีดเลย
อิฟระวังแครี่จนนะ
หรอกมันรวยอยู่นะอันดับหนึ่งอยู่นะ
ก็รวยขึ้นไปอีกไง
เดี๋ยว
มิกอยู่คนเดียวนะมิกอยู่คนเดียว
เออครับผมอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
สวยเพื่อน ครับ
เรียบร้อยแล้วมันเสร็จอีกแล้ว
ไม่ทันละเออมันโดนกูฆ่าไปแล้วแล้วมันก็ฆ่ากูด้วย
รอยเห็นมิกตายสับเลยเหรอ
โหโทษทีว่ะโทษที
เดี๋ยวกูเองไม่เดี๋ยว
อ่ะฝากด้วยปอนฝีมือมันแก่งเกินไป เฮ้ย
ขนาดแพนด้านะ
ไม่ได้เลยว่ะตีนี้
Allow me
กูตายไม่ได้
นี่นี่สามอย่างเดียว
เฮ้ยโน่ล่างหน่อยโน่
มาอยู่มาอยู่
ไม่ไหวเหรอไม่ไหวเหรอ
ก่อน ผ่าได้
ไอ้ดิจะฆ่าอยู่แล้ว
ผมเอาเลสแป๊บเลสมันใกล้เกิดยังอ่ะ
ไม่มั่นใจว่ะไม่ได้นับเล
อยากเวทเลสมันอะ
เมียตินะ
สมันไว้
เดี๋ยวผมไปเล่นกับมิกนะ
ได้ไปเล่นพยายามไปเล่นเลยก็ได้
เฮ้ยแม่งตัวหนักกูผลักไม่ไป
ขวาขวา ปอนขวาหน่อยปอน
เพนเอนติแล้วนะเพนเอนติแล้วนะ
รอผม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 รอไม่ไหว
อ๋อโอเคงั้นกลับไอ้ปอนลมไม่รู้
รอปอนกัน
เฮ้ยมาพี่โอ เอ้ไม่โดนแล้วมันปามือไปแล้ว รอฟาร์มเล่นรอคองอ่ะ
เออคลิปบนเข้าคลิปบนเข้าคลิปบนเข้า
ค่อยเริ่มเล่น กบรวบไปแล้ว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 มา
รูปละมาแล้ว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 
อยู่มาอยู่นะมาอยู่
สวย
ผักหนึ่งผักสองผักโอ้มิกเราไม่คอมโบกันน่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี โอ้เราขัดกันมากเลยอ่ะเออ
อ๋อไม่มีอันตีเหรอโอเค
เราขัดกันมากสวยเอ้ยกัน ป้อมยิงไม่ยิงแน่นอน
ไม่พี่อู๋เขาจะตั้งจะฆ่าพี่อู๋จะฆ่าม้าเมื่อ
ไอ้จะฆ่ามา
อ๋อ
กี้
เล่นอีกปะ
ลืมไป แม่งพอมีแต่
กลับมาเอาของได้
มันกด
เลือดเต็ม
นะกลับมา
เกิดแล้วนะไอ้ไฮยาเตะ
เฮ้ยบนได้อีกบนได้อีกใครเข้ามากลางป้อมอ่ะพี่อู๋เล่นได้พี่อู๋เล่นได้พี่อู๋เล่นได้อยู่เฮ้ยระวังไม่มีฟิกมันไม่มีฟิกไอ้เหี้ย
เฮ้ยไฮยาเตะตายป่ะเมื่อกี้
นี่
ฟิก
แม่งเอ้ย
ไงไม่มีฟิกไอ้สัตว์
อ๋อไอ้พอเลี้ยงหลังเห็นมากพอเลี้ยงหลัง
ไม่มีฟิกเต็มหน้าเลย
แป๊บ705ลืมไปโทษ
ฟอร์เรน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 
มันอันตีอยู่โทษไม่ได้ดูเวลา
ไอ้สัตว์ไม่มีฟิกเต็มเลย
ไอ้นี่มันหักหน้าว่ะแต่เราฆ่ามันเยอะๆเลยกบอ่ะมันหักหน้าเพื่อนเรา
ดาวรวมไอ้สัตว์
905 905
ได้ป้อมบนแล้วป้อมบนไม่ต้องบนไม่ต้องตีได้ตีได้
ข้อมูลก่อน
โอเคกลับไปเดี๋ยวรอไปเอาของไม่ยังไม่กูนับไปนะแต่กูลืมดูว่ามัน
ไม่ตูด
เรียบร้อย
เฮ้ยฟอเรน
ถึงแล้ว
ไม่มีฟิกไม่มีฟิก
พี่ฟอเรน เพน
มันมากเลย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงโน่
มิก
เอาไปเอาไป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 
เป็นบ่อย ในแข่งโน่ก็เป็นบ่อยอย่างเงี้ย
ไปแข่งกันไหมเหรอ
เออแข่งกูก็เป็น
I don't care
ชินแล้วไอ้
right now. I need
ตามก่อนนะ
เฮ้ยแม่นตีว่ะ อันเตมาอันเตมาอันเตรอสวนได้นะรอสวนได้แล้วมาหน่อยมาหน่อยเจมาหน่อย
อ่ะ
กำลังไปครับ
เตะกูเตะลงม้าไปแล้ว
นี่ไงฉีดก่อนตาย
เขาเรียกว่าไป last shot มาแล้วมา last shot แล้ว คน
ไอ้หมด
ดูดีแน่นอนโอ้แม่งตายห่าหมดแล้ว
ได้ เกินให้มันตายเกิดมันตายเกิดหนึ่งไอ้เอ้ยม้าตายเกิดม้าตายเกิด
เอา dark เอา dark เอา
เอา
dark เอา dark
ตรงไหมเอาป้อมก่อนก็ได้เ
dark dark
เอาป้อมดีกว่าป้อมก่อนป้อม
อาไง
ได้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 
ก่อนป้อมก่อน
มี
มันขึ้นแหลกได้มันตายสาม
พุ่งติดขือด้วยเมื่อกี้หน้ายู่ไปเลย
<laughs>
โทนี่เฟกนิวอ่ะ
เออตอนนี้เฟกนิว เอาแหลกได้เอาแหลกได้
คือการที่5ดาวนะครับ
เดี๋ยวยั่วนายท่านให้
เฮ้ย
เอากลางเอากลางเอากลาง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไอ้เดวิลขึ้นอันตีแล้วนี่หว่า ไอ้สัตว์เอ้ยเดวิลขึ้นไอ้เหี้ย
<laughs> กูกดตีป้อมไปทันนิ้วเดี๋ยวนี้นิ้วกูอ้วนว่ะ
โอ้ยมีคนโยนมีคนโยนทุกคนมีคนโยน
เฮ้ยมีคนโยนอีกแล้วมีคนโยน
เฮ้ยเขาเรียกว่าเปิด
ใช้โควต้าใช้โควต้ามีคนใช้โควต้า
คนนี้แม่งคือของจริงอะทุกเกมยกเว้นเกมเรียนดิสเกมเดียว โอ้ยเหี้ยมาขึ้นปุ๊บลงเลยสัตว์เลย
เฮ้ยนี่ไงผมเปิดให้กลัวไม่มีคนเปิด
แม่งเอ้ยใครมันชอบผักนักหนาวะ อ่ะ
ขอไปถ่ายรูปด้วยดิ
อันนี้มันคือ
ขอไปถ่ายรูปด้วยดิโอ้โหใจร้าย
สไตล์เดียวกับตอนแบกแรงมาเนี่ยเจชอบไปเข้าไปตายเกมจะได้สูสี
อะไรนะ ใช่ใช่ตอนแบกแรงแบบ
เออ
บังคับให้ลูกเพจไปตายด้วยประเด็นอ่ะ <laughs> ใครไม่ตายนี่คุณระวังโดนแบนนะครับเกมหน้า
<laughs>
โอ้ยต้องตายด้วย
<laughs>
ไม่เมื่อกี้เนี่ยที่โน่จะบอกว่าไม่เอาคองอ่ะเพราะว่า
มีโอกาสเอ็น
มันตายสาม มันมีโอกาสแบบเมื่อกี้
โอ้รู้รู้อยู่
นะครับผมขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs> รู้เยอะรู้เยอะมาอีกแล้ว
ขอโทษขอโทษ ขอโทษครับ